วันที่ 1 มกราคม 2569 สวัสดีวันปีใหม่นะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทย ตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอก ในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่ในภาคเหนือ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทย ตอนบนมีกำลังอ่อนในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ในระดับบนยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย ตอนบนขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษา สุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกรวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง สำหรับภาคใต้ตอนล่างมีฝนน้อย ในระยะนี้ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนส่วนบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย อันหนึ่งในช่วงวันที่ 2-6 มกราคม 69 ประเทศไทย ตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่ จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ฝุ่นละอองในระยะนี้บริเวณประเทศไทย ตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากมีการระบายอากาศไม่ดีและลมอ่อน